สวัสดีช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้ก็ที่พามาเบิ่งหัวมันที่ผมฉีดปุ๋ยหมักปลาอย่างเดียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยเนาะครับแล้วก็บ่ได้รองพื้นเนาะครับในการปลูกเนาะ มาเบิ่งหัวมันว่าที่เป็นจังไดอันนี้หัวมันแขกดำเนาะครับแขกดำอายุสี่เดือนครับ อันนี้จำเป็นต้องขุดออกเพราะว่า มันปลูกเราบ่ค่อยเกิดเนาะครับแต่ว่าก็เอาหญ้าไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาปลูกช่วงมันเดือนสิบสองเอาเพราะว่า ช่วงนั้นดอกมันมันหายากครับเลยบ่อยากไปซื้อเพื่อน ก็เลยบำรุงพวกมันที่เฮาปลูกไว้นี่แหละปลูกไว้แล้วมันเกิดบ่ค่อยดีเนาะครับ ก็เลยบำรุงไว้ โดยการฉีดทางใบอย่างเดียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเนาะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน เพราะว่าจะ จังใดก็ที่ได้กู้ออกช่วงเดือนตุลานะครับแล้วก็ปลูกช่วงช่วงปลายปลายตุลานี่แหละครับช่วงปลายตุลาพฤศจิกานี่แหละ เดี๋ยวที่ลงปลูกอีกเที่ยนึงนะครับ ลงปลูกอีกเที่ยนึงเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปอีกนะครับช่วงที่ปลูกมันนะครับว่าผมที่ใส่พันธุ์หยัง เบื้องขนาดของหัวกะพอใส่ได้อยู่ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมฉีดปุ๋ยหมักปลาทุกอาทิตย์เนี่ย เบื้องขนาดของหัวกะใกล้เคียงกันครับเนี่ย เบื้องใกล้ใกล้เคียงกันอยู่ บ่หนีกันหลายครับในในเงาเดียวกันนะครับในเงาเดียวกันเนี่ยจังงั้นหัวนี่เนาะครับ เนี่ย ในเงาเดียวกันขนาดของหัวที่บ่แตกต่างกันหลายครับ เบื้องอีกกองหนึ่ง เนี่ยครับ อัตราการดกก็ใช้ได้ครับกะที่อยู่เงาหนึ่งกับประมาณสิบ สิบเอ็ดสิบสองหัวเนาะครับตามมาตรฐานเนาะครับ ตามมาตรฐานเลย ปีหน้าผมว่าที่ร้องดิน มองนี่นะครับมันเป็นดินทราย บัดนี้ผมที่บ่เคยปลูกกันมันเดือนสิบสองไอ้เพียที่ร้องทดลองปลูกเบื้อง แต่ว่าแปลงข้างกันนี่ อันนี้ของมันของแม่ผมเนาะครับเราปลูกมันเดือนสิบสองเป็นประจำ ก็ปลูกได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ วันนี้ของผมจะมาลองทดลองเฮ็ดเบื้องเพราะว่าผมบ่เคยปลูกมันพันแรงอย่างเพียครับ นอกจากมันนาเนาะ ปีนี้ผมก็ที่ลองเป็นปีแรกลองเปลี่ยน รูปแบบในการเฮ็ดให้เบื้องเนาะครับว่าที่เป็นยังไง อันนี้ก็มาขุดมัน ซุ้มนี่ออกก่อนแล้วก็ที่ให้เพื่อนมาไถไปนะครับ ไถแล้วก็ลงปลูก อันนี้มาให้เบื้องว่าฉีดปุ๋ยทางใบ ด้วย ปุ๋ยหมักปลานะมันได้ผลจังใดนะครับอันนี้ก็มาให้พี่น้องเบื้องซื่อๆครับ ว่าผลของการฉีดทางใบมันดีบ่หรือว่าบ่ดีก็ให้พี่น้องพิจารณาเบื้อง สำหรับตัวผมนะครับผมแนะนำว่าให้ฉีดดีที่สุดนะครับ มันซอยกระตุ้นได้หลายครับซอยกระตุ้นการเฮ็ด ให้หัวมันน่ะมันตึงขึ้นให้มัน ให้หัวมันเต็มที่นะครับพี่น้องให้มันเต็มที่ สำหรับคลิปนี้ก็ซีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ